ต้องบอกว่าตรงนี้นะครับเป็นหน้าต่างกระจกสไลด์นะครับซึ่งสามารถมองออกไปที่ห้องครัวได้นะครับแล้วก็ทำการ รับส่งอาหารได้เลยนะครับรับส่งอาหารนะครับเพื่อที่จะง่ายนะครับไม่ต้องเดินเข้าประตูช่างเขาเตรียมสกัดพื้นผิวเคาน์เตอร์นะครับเนื่องจากเขาปูไปแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกว่ามีการแก้ไขเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกัน สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรสอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านพีโน่บางนา วงแหวนหลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add LINE ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
ต้องบอกนะครับว่าพีโน่บางนาวงแหวนนะครับหลังนี้นะครับผมมารีวิวกำลังทำงานกันอยู่เลยนะครับต้องบอกว่างานเนี่ยกำลังจะเสร็จแล้วเหลือ ขั้นตอนของการเก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับแล้วก็มีการแก้ไขงานที่เคาน์เตอร์เล็กน้อยนะครับเนื่องจาก hood กับเตาเนี่ยเจ้าของบ้านเขาต้องการให้ขยับมาให้ได้ center นะครับตอนนี้เราก็มีการขยับมาเล็กๆน้อยๆนะครับไม่เยอะมากนะครับก็ต้องบอกว่าเราเก็บงานเพื่อที่จะให้เจ้าของบ้านพึงพอใจมากที่สุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับตามได้เลยเชิญครับ ตอนนี้นะครับช่างเขากำลังลุมกันอยู่หลังบ้านนะครับเนื่องจากนะครับงานเนี่ยก็ใกล้จะส่งงานแล้วนะครับเหลืออีกประมาณสัก 2-3 สัปดาห์นะครับแต่งานตอนนี้ใกล้จะเสร็จนะครับเหลือแค่เก็บรายละเอียดนะครับ ตอนนี้ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีทั้งช่างสีช่างกระเบื้องนะครับแล้วก็ช่างยาแนวนะครับช่างกระเบื้องกับช่างยาแนวคือช่างเดียวกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังบ้านเป็นยังไงนะครับเชิญครับเข้ามาในบ้านนะครับตรงนี้ก็ทำการโปรเทคพื้นอย่างดีนะครับมีการปูผ้าใบนะครับเพื่อที่จะไม่ให้พื้นเนี่ยเกิดร่องรอยนะครับแล้วก็พยายามโปรเทคให้ได้มากที่สุดนะครับก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับตอนนี้เดี๋ยวเขาจะให้เราเข้าไปถ่ายวิดีโอก่อนนะครับแต่ช่างทำไปได้ด้วยนะไม่เป็นไรนะครับทำไปได้ด้วยเลยนะครับก็มองจากรอบๆนะครับตอนนี้ของอะไรพวกนี้เริ่มเคลียร์หมดแล้วนะครับตอนนี้เหลือฝาสเตนเลสนี่ อันนี้เป็นฝาสเตนเลสนะครับฝาอย่างดีเลยสเตนเลสสามารถขันน็อตได้นะครับอันนี้ก็วางไว้บนพื้นนะครับอันนี้ไม่ใช่ทองเหลืองนะถ้าทองเหลืองก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นฝาส้วมอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสเตนเลสเนาะก็แล้วแต่ความชอบนะครับแล้วแต่ความสวยงามนะครับโอเคเนาะ วางไว้ตรงนี้ก่อน นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูหลังบ้านกันต้องบอกว่าตรงนี้นะครับเป็นหน้าต่างกระจกสไลด์นะครับซึ่งสามารถมองออกไปที่ห้องครัวได้นะครับแล้วก็ทำการ รับส่งอาหารได้เลยนะครับรับส่งอาหารนะครับเพื่อที่จะง่ายนะครับไม่ต้องเดินเข้าประตูแต่เดี๋ยวนี้โครงการใหม่ๆเนี่ยเขาทำเป็นประตูกระจกสไลด์ใหญ่ๆแล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบนะครับแล้วก็แล้วแต่โครงการอีกนะครับบางทีเราต้องการทำเลนี้ที่ตั้งนี้นะครับแต่เราไม่สามารถเลือกดีไซน์ได้อันนี้ก็ลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ดีไซน์เราสามารถประยุกต์ใช้ตามหน้างานได้แล้วกันนะครับเดี๋ยวช่างรอแป๊บนึงนะครับ ช่างเขาเตรียมสกัดพื้นผิวเคาน์เตอร์นะครับเนื่องจากเขาปูไปแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกว่ามีการแก้ไขเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้ก็ทำการแก้นิดหน่อยนะครับต้องบอกว่าต้องสกัดออกหน่อยเนาะทำไมต้องสกัดอะช่างมันไม่ได้ระดับกระเบื้องใช่ไหม
เพราะว่าต้องขยาย
อ๋
ไอ้นี่
ขยับทิ้งมันติด
อ
ปั๊บ
ทีแรกซิงค์ล้างจานเนี่ยมันใกล้ปลั๊กใช่ไหมครับ
ต้องขยับออก
โอเคนะครับเนื่องจากหลังนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นพิเศษนะครับเนื่องจากไม่ได้เป็นตัว L เขาติดช่องชาร์ปของโครงการเห็นช่องชาร์ปไหมตรงนี้เป็นช่องชาร์ป นะครับผมเดานะน่าจะเป็นพวกท่อน้ำท่ออะไรพวกนี้ใช่ไหมช่าง
ครับครับใช่ท่อน้ำทิ้ง
เป็นพวกท่อน้ำทิ้งท่อน้ำเป็นท่อส้วมท่อน้ำดีนะเขาก็จะแปะอยู่ข้างหลังนี่แหละถ้าใครซื้อพีโน่จะรู้ดีเลยว่าท่อน้ำเขาจะอยู่มุมนี้ตรงนี้เราทำเป็นช่องชาร์ปนะครับขอโทษนะครับทำเป็นช่องชาร์ปเพื่อที่จะปิดนะครับไม่ให้เห็นท่อเนาะตรงนี้เราก็ปูกระเบื้องปิดเลยนะครับจึงไม่สามารถทำตัว L ได้ในกรณีถ้าทำได้มันก็จะเบียดเบียดหน่อยมันไม่สามารถใส่แบบเป็นเตาแก๊สมุมนี้ได้หรอกนะครับมันจึงเบียดดังนั้นเราจึงเปลี่ยนจากตัว L เป็นตัว I ตัว I ก็จะยาวมาอย่างนี้เลย นี่ครับดูได้เลยยาวมาเลย ครับเป็นตัว I ยาวมาเลย ตัว I ตรงนี้เนี่ยก็มีที่เตรียมอาหาร 60 เซนติเมตรนะครับแล้วก็สามารถใส่ซิงค์ล้างจานถึง2หลุมได้ด้วยนะครับเนาะตรงนั้นก็เป็นเตาแก๊สนะครับทีนี้เรื่องของซิงค์ล้างจานเนี่ยต้องบอกว่าบางทีเนี่ยช่างเขาก็คิดเผื่อนะครับเพื่อที่จะให้มันได้ center แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยระยะเคาน์เตอร์นะครับก็อย่างที่ผมบอกว่ามีแค่3เมตรนะครับจึงต้องเผื่อที่เตรียมอาหารไว้ด้วยนะครับดังนั้นปลั๊กไฟก็อยู่ถูกจุดแล้วแต่ซิงค์ล้างจานอาจจะขยับมานิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้มี space ในการที่เตรียมอาหารเนาะ พื้นที่จำกัดแต่เราทำให้ใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดนะครับมุมนี้เป็นจุดวางเครื่องซักผ้านะครับซึ่งตรงนี้เป็นท่อน้ำดีข้างล่างเป็นท่อน้ำทิ้งนะครับท่อน้ำทิ้งเดี๋ยวเราจะเก็บงานอีกรอบโดยการยาแนวนะครับและทำความสะอาดปลั๊กไฟตรงนี้สามารถเสียบเครื่องซักผ้าได้เลยนะครับสวิตช์ไฟตรงนี้นะครับสามารถเปิดสวิตช์ข้างนอกได้นะครับนี่ สว่างเลยนะครับ ไหนๆถ่ายข้างนอกแล้วนะครับผมอยากจะ ถ่ายข้างบนให้ดูนะครับข้างนอกเนี่ยตรงนี้เราทำเป็นระแนงโปร่งนะครับทำเป็นระแนงโปร่งเพื่อที่จะให้อากาศถ่ายเทและตรงนี้ก็ทำเป็นแผ่นใสนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นตรงนี้ทำเป็นแผ่นทึบก็ได้แผ่นใสก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับส่วนตรงนี้เราทำเป็นระแนงบางตานะครับเดี๋ยวหัวน็อตเราจะโป๊แล้วก็ขัดทาสีอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความสวยงามนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเก็บรายละเอียดอย่างที่แจ้งให้ทราบนะครับ เนาะต้องบอกว่าโซนซักล้างนี่คุณดู แคบมากๆเลยคุณดูแคบมากๆนะครับ ก็สามารถเป็นที่ระบายอากาศได้ ผมบอกให้คืออย่างน้อยๆเนี่ยคุณวางอะไรไม่ได้ คุณก็เป็นที่ระบายอากาศได้ หรือ นะครับ คุณสามารถ วางพวก เขาเรียกว่าอะไรครับ ไม้ถูพื้นนะครับ ไม้ถูพื้นอะไรพวกนี้วางได้ นะครับ จริงๆ ตากไม้ถูพื้นหลังบ้านก็ได้นะครับนะแต่ถ้าตากแบบชุดใหญ่ๆหน่อยก็ต้องหน้าบ้านแล้ว เพราะว่าพื้นที่หลังบ้านค่อนข้างจำกัด ตรงนี้เป็นหน้าต่างของห้องน้ำนะครับ ซึ่งหน้าต่างของห้องน้ำตรงนี้เนี่ย เวลาคุณเข้าห้องน้ำกลิ่นห้องน้ำเนี่ยก็ต้องระบายอากาศออกมาใช่ไหมครับ ในกรณีถ้าคุณกั้นนะครับ ตรงนี้เป็นโซนข้างในครัวเป็นตัว L ตรงนี้เป็นโซนในครัวกลิ่นห้องน้ำเนี่ยก็จะเต็มห้องครัว จึงจำเป็นต้องให้ครัวเนี่ยอยู่ในโซนนี้ ซึ่งเป็นโซนตัวบ้านและมีหน้าต่างออกมานะเห็นไหมช่างก็โผล่หน้ามา นี่ <laughs> โอเคนะครับ ตรงนี้จึงเป็นโซนในตัวบ้านนะครับ ซึ่ง ทำให้อากาศในตัวบ้านเนี่ยถ่ายเทมาที่ห้องครัว แล้วก็อากาศห้องครัวก็ถ่ายเทออกไป อากาศจากด้านนอกก็เข้าห้องครัวแล้วก็ถ่ายเทเข้าตัวบ้านทำให้อากาศหมุนเวียนนะครับ ตรงนี้ก็ถูกหลักฮวงจุ้ยด้วยนะผมว่านะครับเนาะเพราะว่าหลังบ้านนี่ไม่ได้เปิดโล่งนะครับ ก็คือมีกำแพงตันก็คือ ตรงนี้เป็นเสมือนหนึ่งในตัวบ้านนั่นแหละนะครับ พอต่อมาแล้วเหมือนเสมือนหนึ่งในตัวบ้านเลยนะครับ อีกกรณีหนึ่งคือในการกั้น2 step เนี่ยนะครับ คุณไม่สามารถกั้นกระเถิบออกมาได้ เพราะตรงนี้ติดประตูนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นฝั่งประตูนะ ซึ่งถ้าเราจะกั้นเต็มที่แหละคือเรากั้นตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึง แต่ในกรณีเพิ่มขึ้นมานิดนึง มันก็จะมาเบียดกับเครื่องซักผ้าตรงนี้นะครับ เครื่องซักผ้าตรงนี้ก็จะไม่สามารถวางได้นะ ตั้งประมาณนี้จึงเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ กระเถิบเข้ามามากไปเครื่องซักผ้าก็วางไม่ได้ กระเถิบออกไปมากเกินไป ตรงนี้ก็จะไม่สามารถวางถังน้ำปั๊มน้ำได้นะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้ถังน้ำปั๊มน้ำเนี่ยติดกับประตูเลย นะครับ ประตูเป็นสไลด์สลับนะ ออกได้2ฝั่ง แต่ฝั่งนี้ออกไม่ได้แล้ว1คือติดถังน้ำนะครับ2ก็คือติดเครื่องซักผ้านะ ถ้าออกมาฝั่งนี้ได้ เดี๋ยวเราติดประตูเดี๋ยวก็จะรู้ว่าออกมาฝั่งนี้ยืนได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเนาะมาดูกระเบื้องผนังครับ เราปูเนียนหมดเลย หลังนี้สวยงามนะครับ เนาะข้างบนก็เป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ แล้วก็เป็น มีแผ่นใสให้ด้วยนะครับ ใต้หลังคาก็ทาเหล็กนะครับ ทาสีกันสนิมหมดเลยเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคร่าวๆเนาะถ้ายังไงก็ถ้าสนใจก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วย ถ้าดูใน Facebook กด See First เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ และถ้าสนใจต่อเติมบ้านนะครับ ก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวทางเราก็จะ ตอบคำถามให้ทุกคำถามเลยนะครับ ประเมินราคาคร่าวๆให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ผ่านทาง LINE โอเค ไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ